สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ID เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ TP7 รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ID ที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุก ID เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย 100%ทาง TP7 จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตันเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ ฮีโร่ที่มีชื่อว่าลิโป้ flicker แบบนี้ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ มีตัวปาดของเรามาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งแบบเสริมทัพ
悪いな。まだ死ぬわけにはいかないんでね。
ก็ธรรมดาครับตัวผมก็จะเป็นตัวแก้ทางลิงอยู่แล้วเนาะไม่สามารถเอาลงได้ง่าย ๆนะครับ แต่ถ้าเอาลงได้ง่ายคือก็ไม่มี ulti เท่านั้นเอง ไม่มี ulti เราก็แพ้นะครับ มาว่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ ทำไมนายกับเราอยู่กันสองคนเมื่อกี้ เราเห็นอีกหนึ่งตัว อ๋อ อยู่ตรงนี้
勝たなきゃ意味がねえんだよ。
<laughs> ขำแห้งเนี่ย จิตใจเราแบบมาช่วยเพื่อนเต็มที่ฮะ ไม่เป็นไรครั้งหน้าเราปล่อยนายอยู่คนเดียวแน่เราเลี้ยว รอเลี้ยว ป้าบ หนึ่งฮิตเออเอาไปล่วงเอาไปล่วง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วว่าโอ้โหแต่ว่ารอเลี้ยวอันนี้โหดจริงฮะอันนี้ไปช่วยเพื่อนหน่อย แต่ว่าเขาไม่ตามเลยครับ
決めたのは俺自身。この俺が
วับฮ่า
自分で戦う道を選んだんだ。
ฮ่าฮ่าเขาน่าจะไปเช็คนะว่าตีมังกรอยู่หรือเปล่า ตีมังกรอยู่หรือเปล่า ปึ๊บหลบเฮ้ย ไปโดนตัวหลังซะนั้น โอเคกลับอุ๊ย เพื่อนเลิฟถอยดีกว่าเพื่อน แต่ถ้าเพื่อนเลิฟจะใส่ก็ได้นะเพราะ ulti มาแล้วนะครับ
ถูกโจมตี
เพื่อนเลิฟจะใส่แบบนี้ก็ เลือดไม่ลดเลย ถอยดีกว่า ฝาไม้เลยครับ ฝาไม้เลยครับ เพื่อนอาจจะงงว่าผมโผล่บนมาได้ยังไงนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เดินนะครับ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
I have a leg I have a ขา I have เดิน I have เดินแบบปั๊บแดงตี slow ติด slow motion ตัวนี้เราถอยดีกว่าครับ เสียเวลานี่ให้สกัดรับเวฟไปเราสงสารโอ้โห1รุม2จะเป็น1รุม2หรือเปล่าจังหวะนี้หรือว่า2รุม1เราปล่อยเพื่อนไปก่อนครับเลนกลาง เลนกลางแบบเฟี้ยวๆเลยเลนกลางแบบเฟี้ยวๆเลยปล่อยป้อมกลางก็แบบนี้ก็ สุยป้อม รู้ไหมว่าเลนกลางนี่มันสำคัญ แบบว่าอย่างจัด flicker ตาม
ป้อมเลนมังกรของเรา
จังหวะ warp จังหวะ warp แล้ว flicker ตามแล้วสกัดผมยังไม่ตายฮะโดนลิงไปเดี๋ยวเพื่อน ผมแก้แค้นให้จังหวะนี้ ฮือซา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 
邪魔すんなよ。
กำลังไป
ก็ นะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอได้กัน2 3โดะเอา โอ้โหโดะไม่โดนนะโดนผลัก แม่เกือบเดะครับเกือบเจ๊งกับเดะตายเอง เพื่อนอาจจะงงว่าทำไมแดดไปข้าง
来ねえならこっちから
หินนะครับก็ ทุกๆ stack ในการ dash 1ใช้ skill 2ใช้ skill 1นะครับทุกๆ1 stack เนี่ยจะเพิ่มความเร็วให้กับลิโป้นะครับก็เร็วที่สุดอยู่ข้างป้อมไว้แล้วก็ dash ข้างหินนะครับมันก็จะตีป้อมแบบรัวๆไปเลย ก็จะเป็นตัวที่แบบเอามาเฉพาะทางนะครับเอามาเฉพาะทางจริงๆเจอกับ assassin ที่ในเลน offlane อะไรเงี้ย สบายมากนะครับ ถ้าอยากเล่นจริงๆนะแบนฟอเรนติโนทิ้งนะครับแบนฟอเรนติโนทิ้งซะ แบนฟอเรนติโนทิ้งซะแล้วมาหวดด้วยกันแบบหวดด้วยกันแบบนี้แล้วกด ulti สู้ โอ้โหนักสู้พันข้าวเหนียว โอ้โหเล่นเอาบรีเทพมอนะนักสู้พันข้าวเหนียว ไปครับ ผมไม่ได้กลัวลิงเท่าไหร่ครับก็ดันไปเลย มีแค่แบบคีร่าเท่านั้นนะที่เรากลัว โดนแก๊งนะหมายถึงโดนแก๊งนะครับ อาจจะตายได้ถ้าเกมไม่นำพออาจจะตายได้นะครับ ว่า step เขาดีมากๆอะไรเงี้ยเขาจะชืบชาร์ปหลบ skill เราเยอะเนี่ยคีร่า skill 2ใช้ได้2ทีอ่ะโคตรเฟี้ยว อันนี้ผมมาดักลิงนะไม่อะไร
みんなを守る
ฮึบ ดันหนึ่งที ไม่เอาดีกว่าเพื่อเขาอยู่เนี่ยเผื่อลำเข้ามาแบบจับผม Catch me if you can โอ้โหว่าจะเอาฟ้าแต่ว่า คีร่าวิ่งมาอย่างไวนี้ ฝั่งเขาได้ไป เพื่อนเขาสายมาเพื่อนเขาสายมาจังหวะนี้ ฟิกเกอร์ตามไม่โดนครับแต่ว่ารอเรียกยังเก็บไปได้สำหรับลาส แล้วจับแบบนี้ เพื่อน อะไรไอ้ฮัทถอยไอ้ฮัทถอยแล้วไอ้ฮัทโดนเกี่ยวสวนแต่ยังไม่รอดอยู่ดีครับ ฝั่งเขาได้ไปเลยจังหวะนี้ชนะไฟ เดี๋ยวเราตามด้วยดิบิเชอร์เลยครับเกมนี้ เพื่อนไฟว่าจะมาทำเลนโฟนซะหน่อย ได้หนึ่ง ได้สองตัวนี้สตัน ชืบชาบ อันติเพื่อลด skill หนึ่ง อันติเพื่อลด skill หนึ่งเดวิลเอาไว้คันนิ่ง มาในการออกของ item ในเกมนี้นะครับผมก็จะออกเป็นรองเท้าเกาะกันลิงก่อนเลยทารอนเอามาตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดสำหรับอารัมนะครับแล้วก็ดิมิเชอร์เนี่ย ปกติผมจะออกเป็นออมนิอาร์มเปลี่ยนเป็นดิมิเชอร์ในยุคนี้นะครับเพื่อเอามาเข้า fight ได้นานขึ้นออมนิอาร์มมันจะได้ passive ในการตีแรงนะครับแต่ว่าอันนี้ ได้ในเรื่องของการเข้า fight อึดขึ้นนะครับ ก็เลือกใช้กันให้ดีอยากได้แรงออมนิอาร์มครับอยากได้ถึกแล้วก็แรงเพิ่มขึ้นนะครับก็ดิมิเชอร์ แล้วดูลำอะไรยังตาย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาให้หมดครับ77 บาท just go เลยนะ คลิปหนึ่งตัวนี้40กว่าบาทถ้าล้านได้ คลิปหลุมนี่70 กว่าบาท ลงมาดีกว่าไม่ค่อยได้จำเหมือนกัน50-60ไหม late game แล้วอ้าวหูย late game แรงนะครับ ได้เพิ่มมาค่อนข้างเยอะเลย ต้นเกมผมจำได้ว่า50 กว่าบาทไหม
邪魔すんなよ。
แต่รถนี่แพงมากครับล้านไปได้ก็108โก
この俺が自分で戦う道を選んだんだ。
ไม่มีอะไรทำฮะตรงนี้ก็น่าจะต้องฟาร์มไปก่อนเพราะไม่มีทำแล้ว
いいぜ。
เฮ้เด้อ
みんなを守る。そのために戦ってんだ。
อันติสวนตรงนี้ ถอยยาวเพื่อนถอยยาวเดี๋ยวโดนเกี่ยวแล้วกลับเข้าไปสวนกลับเข้าไปสวนกลับเข้าไปสวน skill หนึ่งชึบชับชึบชับโจแล้ว flicker ulti
ถูกโจมตี
ulti ไม่มีเอา skill หนึ่งชึบชับโจไปก่อนชึบชับโจ โอเคบนไม่ต้องทำเอากลางไว้ก่อนดีกว่านะครับเอาป้อมกลางไว้ก่อน มีสิเทหรือ แล้วหลบซ้ายเล็กน้อย หลบหมัดน้ำแข็งหลบหมัดน้ำแข็งแล้วกลับเข้าไปสวาปทับพาบสวาปทับพาบสวาปแก๊กแก๊ก ช็อกไปจังหวะนี้ป้าดหนึ่งทีแล้วลิงล่วงก็ให้ครับ คอมโบอย่างจ่อยคอมโบอย่างจ่อย ทีมเราเล่นแบบโคตรเถื่อน มีมาหลอกนี่ ในทีมอะไรก็ดีฮะ แล้วเข้าไปปาดแต่ว่าโดนล็อกเข้าไปก่อนรอเพื่อนเลิกโดนจับแล้ว ใส่ก็ให้ฮะ หลังจากนี้เพื่อนๆอาจจะบิวเป็นดาบแดงก็แล้วแต่นะครับหรือว่าถ้ากันเวทก็ทอยนะครับอันนี้แล้วแต่จะเลือกเลย เคยออกดาบ ผมเคยออกดาบกันเวทอยู่เป็นยูเรียแบนแต่ว่ายูเรียแบนเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีครับแต่ว่ากันเวทไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วก็ความเร็วการโจมตีเนี่ยลิโป้มันมีอยู่แล้วนะครับ แต่มันได้ชิ้นส่วนของ Arcane Hammer มาถ้าจะบิวเป็นยูเรียแบนนะครับผมคิดว่า ดีแต่ไม่ได้ดีขนาดนั้นก็ออกเป็นทอยดีกว่านะครับ เลือกเปิดแบบนี้ โอ้โต๊ดโต๊ดโต๊ดสามตัวโต๊ดสามตัวโต๊ดเลยจังหวะนี้ ถ้าเป็นห่วยโดนเรียบฮะเรียกว่าเรียบแน่นอน มาสามสยองขวัญเลยเจอมาหลอกช็อกที ช็อกปาด กดจิมริเจอร์เพื่อการจับ มันไม่จับผมว่ะ โอ้มาจับผมแล้ว มาจับผมแล้วจะว่า ตีสวนที่ด้วยดาบทารอน สองไปเพื่อน slow แล้ว เรียกว่า slow life ตันให้หนึ่งที จับจ้วงจับจ้วง ไม่ได้ออกตัดเรื่องก็จะ ปิด damage ช้าหน่อยนะครับแต่ยังดีที่มีดาบทารอนที่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับแต่ว่าตอนนี้เพื่อนเขาตายหมดแล้วเราใส่สุดเลยให้เพื่อนจบบ้านเลย ฮึดจับชึบจับโจชึบจับโจโคเมนะ ถ้าเพื่อนไม่จบก่อนนะหนึ่งศพ โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวนี้นะครับก็ rank Diamond Commander ผมคิดว่าเล่นได้เลยคอนต้นอะไรเงี้ยคอนต้นแบบผมเลย20กว่านี้เล่นได้เลยนะครับแต่ก็เอาเริ่มคอนขึ้นไปอ่ะเริ่มจะแก้เฉพาะทางแล้วถ้า Commander Diamond ผมคิดว่าเล่นได้สบายๆนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันไอเทมก็เลือกกันให้ดีจะ Diminisher Omni Arm เพื่อเพิ่มความแรงหรือว่าอยากได้ ไฟถึกขึ้นแล้วก็มี damage ก็ Diminisher นะครับก็เลือกกันให้ดีนะครับก็ถ้าใครจะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนเลยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม